ค่ะ
อุ้ยมันจะเหี่ยมันเหี่ยแน่นอนมันเหี่ยแน่นอน
อ่ะลูกค้าเสื้อแฟชั่นผ้าขาว ตู้บูขายอยู่ 3,300 เดี๋ยวหนูขอรีวิวลูกนี้ให้ดูใครอยากได้ไป F ลูกใหม่เพราะว่าลูกรีวิววันนี้จะไม่ขาย
พี่น้ำอีกอ่ะ
วันนี้หนูจะแจกให้เลย
อุ้ย
สำหรับลูกสุดท้ายของท้ายไลฟ์นี้ใครอยู่นะลูกค้าเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวขอโชว์งานถ้าใคร
ไม่ขยับกล้องฝั่งนี้
แบบว่าชอบอยากได้ป้าย yellow ลูกค้าไป F ลูกใหม่ได้ 3,300 แต่ว่าลูกนี้หนูจะไม่ขายหนูแจกไปเลยอะ
เอ อ หุย หุย นะฮะ
แจก
แจกฟรีจริงเหรอ
เฮ้ยอะไร
เอา
แจกเลย
จริงไหมเนี่ย
ไปไป
เฮ้ย
ไปไปเล่นด้วยเอามา
อ่ะมาอยากเล่นแล้ว
เอา
พนักงานชายก็อยากเล่นนะ
พนักงานก็จะเล่นด้วย
เดี๋ยวก่อนคิดก่อนเอาอะไรดี
ไม่เอาทายเลขแล้วนะ
ลูกค้าเดี๋ยวเปิด 55L ให้ด้วยปิดท้ายลูกหนึ่ง แต่ลูกนี้แจก ราคาใส่ศูนย์แจกฟรีลูกค้าไปจ่ายค่าส่งเอาเอง ลูกค้าไปจ่ายค่าส่งปลายทางลูกนี้แจกให้ฟรี โชว์งานก่อนไม่ใช่งานไม่สวยงานขี้เหร่นะลูกค้าอยากแจกเฉยๆ
เอออยากแจกก็แจกรออะไร
ตัวเนี้ยงานมาแพงกว่าป้ายแพนด้าอีกนะป้ายแพนด้าเท่าไหร่ 2,900 ป่ะ ประมาณ
แพนด้า 2,900
อันนี้ 3,300
เขาใส่คอปกมาให้ด้วยอ่ะ
อุ๊ยน่ารัก
อย่างเงี้ย เขาใส่เป็นคอปกมาให้อ่ะ
อ่ะโชว์เลย เราเล่นอะไรดีอะ
เป็น ผลไม้ที่บอสไม่ชอบกิน อะไรดี
ปีใหม่เราจัดธีมอะไร
เออไม่รู้พูดไปแล้วนะเมื่อเช้าพูดในไลฟ์แรกไปแล้ว
เออ พูดไปแล้วเมื่อเช้า ที่ว่าชวนมา
ไม่เอานั้นเปลี่ยน
อุ๊ย เอาเผื่อว่ามีใครอยู่ทันไลฟ์แรกไง
เอาอะไรดีวะ
มา
เล่นอะไรดีอะ
อายุบ่อยแล้วว่า
อายุเพราะนั้นมีใครพิมพ์40มาอยากบล็อกมาก อ่ะคิดกันไปก่อนให้คิดกันไปก่อน
ทายชื่อทายชื่อ ชื่อใคร ชื่อหมาบอสเบส
นึกไม่ออก
ชื่อ
โอ้โหแล้วใครจะไปทายถูก
เลขอีกแล้ว หนูทายถูกเลย ทายเอง
ขอกระดาษใบหนึ่งดิอ่ะไม่ต้องเดี๋ยวพิมพ์ในนี้ดีกว่า
อ่ะลูกค้าระหว่างรอเขาเราหนูขอขายงานนี้ไปก่อนเผื่อมีคนจะ F เผื่อมีคนจะเอาลูกใหม่ ลูกค้าจ๋า เสื้อขาวแฟชั่นรวมนะแม่นะรวมนะ คอบัว นะฮะ เชิ้ตอ่ะมันไอ้นี่ไม่ได้มันต้องมี
อ่ะ basic เลย
นะคะ มันต้องมีอยู่แล้วแล้วก็ขาวหลายโทนหลายสีเลยนะคะแม่
อ่า
3,300 ใช่ไหมคะ 3,300 บาท 40 โล
ทายชื่อสัตว์ ทายชื่อสัตว์ใครทายถูกรับไปเลยไม่ต้องทำรหัส CF เดี๋ยวถ้าใครถูกก็ดึงเข้าเลย อ่ะอยากเล่นก็ไปทาย
ฮะ
อยากเล่นก็ไปทาย
ชื่อสัตว์บอสเหรอ
ทายชื่อ
ไม่ชื่อสัตว์แบบว่า
อ๋อ
หมูหมากาไก่นก
อ่ะโอเค
อ่ะเนี่ยที่หนูเขียนอยู่ในโทรศัพท์ตอนนี้
เขาลิสต์มาแล้ว
เอานะ
นี่นะลูกค้าเขียนอยู่ในโทรศัพท์ตอนนี้นะคะ
เขียนแล้วนะคะในโทรศัพท์นะคะ
เฮ้ยเขียนใส่กระดาษดีกว่าเดี๋ยวหาว่าลบแล้วเขียนใหม่เอากระดาษมาสิ
ซูลูปากาซูลูปาก้าคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีเขียน
ม้า อ่ะสัตว์ค่ะ ทายสัตว์ค่ะลูกค้าค่ะตอบถูกแจกฟรีเสื้อขาวแฟชั่นนะคะลูกรีวิวนะคะแจกฟรีเสื้อขาวแฟชั่นลูกรีวิวลูกค้าออกค่าส่งเองนะค่าส่งก็ไม่เกิน300
เขามีแต่เอาปากกาปะ
บาทค่ะลูกค้าจ๋าพิมพ์ทายมาได้เลยค่ะกระสอบรีวิวไม่ขายเดี๋ยวขายเป็นกระสอบใหม่แทนนะคะลูกค้าพิมพ์ทายมาได้เรื่อยๆเลยจ้ะสำหรับเสื้อขาวแฟชั่นเนี้ยแจกเอาให้ไปแบบไปขายไปทำกันเลยอู้มีพยูนด้วยล่าสุด
ได้ อ่ะ อย่าให้ใครเห็น เอามานี่เอามานี่
พยูนแมวน้ำหมู
อ่ะคำตอบอยู่ในนี้นะลูกค้าคำตอบอยู่ในนี้
อุ้ย ขออนุญาตนำคำตอบมาเก็บไว้ตรงนี้ค้างคาวปูเดี๋ยวให้บอลเบสดูว่ามีถูกหรือเปล่า
ยัง
เพนกวินโอ้นกฮูกมาเลยพี่ปอนรัวๆมาเลย ลูกค้าพิมพ์อะไรก็ได้ที่เป็นสัตว์พิมพ์มาเอาที่เราคิดได้
สัตว์มีเป็นพันหมื่นหมื่นล้านล้านชนิด
นะคะ พิมพ์มาได้เลยจ้ะหุยอยากดูอ่ะ
แมลงเต่าทองค่ะ
ถ้าใครถูกเดี๋ยวแบบจัดมีหอยด้วยว่ะโอ้รสอินซีนี่หนูใส่ไปได้ดีนะหนูใส่ไป
มีหอยด้วย
พนักงานเล่นไปแล้วครึ่งโกดัง
อ่ะปากกาแมวโอ้ทายมาทายบ่าหอยจุ๊บล่าสุด
ลูกค้าแจกนะแฟชั่นผ้าขาวนะคะลูกนี้นะ ให้ไปเทสให้ไปลองกันถ้าถูกใจก็กลับมาซื้อได้
เออ
ใครจะเอาลูกใหม่รหัส CF 3,300นะคะลูกค้าลูกใหม่นะถ้าใครอยากได้ผ้าขาวนะคะ
พี่เจนันบอกว่าหมูเด้ง
พอมาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มาพิมพ์มาแม่ค่าส่งออกเอง
ยอยักษ์14นะคะลูกใหม่
ใครไม่อยากแบบใครไม่อยากแบบไม่อยากรอรุ้นและอยากได้ลูกใหม่ก็ยอยักษ์ 14 ได้เลย
ชูก้าไรเดอร์
3,300กระด้งคืออะไรอ่ะ
อ่ะใบ้ก่อน ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กๆตัวเล็กตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่อ่ะ อ่ะโอเค ระหว่างนั้นแล้วชูไป
ตัวเล็กแค่ไหน
อ่ะบอกก่อนว่าเล็กยังไม่ต้องไอ้แพรพูดนี่คือแบบเฉลยเลย
แพรพี่ยังไม่รู้เลยมันคืออะไร
ตัวเล็กๆเหรอ
เฮ้ยพี่ต้องจับ
ฉลามไม่ใช่หนูไม่ใช่มดไม่ใช่หนูไม่ใช่อะตอมไม่ใช่หมูเด้งไม่ใช่หมูมดไม่ใช่ ใหญ่กว่ามด ใหญ่กว่ามดเล็กกว่ากระรอก
กระรอก อะไรวะ
ตะเภา
หนูลิงหรอ
หนูซิง
หนูซิง หนูบ้าน
หนูซิงหนูบ้าน
เพิ่ง
มันตัวสี
สีอะไรคะ
ดำ
ยุง เอ้ยยุงไปแล้วไม่เอา
ด้วง
น้ำตาลเข้ม
อย่าเพิ่ง ตกใจหมดเลย มีคนถูกแล้วเหรอ
บอกชื่อมาหน่อย
มันคือ
ด้วง
ลูกค้า
มันคือด้วง
คำตอบที่ถูกต้องก็คือด้วงค่ะ
ด้วง
ใครได้อ่ะ
ดวงดวงดวง
เอาคนแรก
ด้วงค่ะด้วงด้วง
ดวง
ใครได้เนาะ
ครูปอ ครูปอ
พี่ครูปอ
อ่านถูกป่าวะ
พี่ครูปอพี่ปอพี่ปอ พี่ปอได้พี่ปอรายงานตัวหน่อยคำตอบที่ถูกต้องก็คือด้วงป่อโอเคค่ะ
เย มาแล้วใช่ไหม ใช่
รายงานตัวเรียบร้อยพี่ปอจ่ายค่าส่งเองโอเคไหมกระเบือ
หรือมารับก็ได้มีกระเบือด้วยกระเบือ
กระเบือกระเบือ
กระบือ
กระเบือ นะคะโอเคขอบคุณลูกค้าที่ร่วมสนุกกันนะหรือว่าถ้าใครอยากได้ลูกใหม่นะคะขาวแฟชั่นนะลูกค้านะ 3,300 บาท40 โลของ yellow กระสอบเหลืองนะคะ
พี่โสภาบอกต่อ
ต่อหมายถึงแบบเล่นต่อหรือว่าต่อที่เป็นตัว
ตัวด้วย
นะคะคราวหน้าผมขอนะครับ เชื่อไหม ไอรอบข้างหนูเนี่ยโอ้โหทายกันสะบัดเลยไม่มีใครถูกเลย นะคะ
โดนบล็อกมั้งเออรัวเกิน
โดนบล็อกเปล่า โดนบล็อกค่าส่งไม่เกิน300 บาทค่ะพี่ปอค่าส่งไม่เกิน300 บาทนะ ไม่เกิน300 บาทเพราะว่าเป็นกระสอบ40 กิโลนะคะพี่
พี่ปออยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย เดี๋ยวหนูเช็คค่าส่งให้เลย
ตาลอ่อน
น้ำตาลดำๆไง เอาคนนึงบอกน้ำตาลอ่อนบอกน้ำตาล
เอา 55L มาเปิดหน่อยปิดท้าย
อันนี้ลูกใหม่รหัสเลยนะ <laughs> รหัสลูกใหม่ ใครอยากได้ลูกใหม่นะคะขาวแฟชั่นนะลูกค้า 3,300 นะยอยักษ์14นะคะแม่ยอยักษ์14นะทวิตเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมาเปิดของบูให้นะคะช่วย
สิงห์บุรีค่าส่งเท่าไหร่จ๊ะ40 โล200 บาทค่ะ
200 บาทค่ะพี่ปอค่าส่ง ขนส่งเต้เต้200 บาท